สวัสดีครับกลับมาพบกันประจำคลิปนะเดือนกุมภาพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครอยากจะทำบุญสร้างพระอุโบสถนะครับที่วัดมหาธาตุแหลมสักนะครับกับหลวงปู่เนตรนะอายุร้อยปีเองนะครับก็สามารถนะ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้นะครับรวมถึงว่าใครอยากจะทำบุญกับหลวงปู่เจริญนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับทางสร้างโรงพยาบาลนะครับ ก็โอนตามบัญชีนั้นได้นะ และก็ถ้าใครอยากจะร่วมสร้างเขื่อนนะให้ชาวบ้านให้กับทุกๆสรรพสัตว์นะครับกับหลวงปู่จือวัดเขาตังเงาอุดมพรจังหวัดชัยภูมิก็สามารถโอนตามบัญชีที่ขึ้นหน้าจอให้กับทุกๆท่านได้ครับ ทุกส่วนนะครับไม่ท่านไม่ได้รู้เรื่องนะไม่ได้เกี่ยวข้องกับผมด้วยนะครับไม่ได้รู้จักกันด้วยนะแต่เราไปทำบุญแล้วเราศรัทธาไงก็เลยอยากจะใครอยากร่วมบุญกันนะครับทำบุญให้ตัวเองนั่นแหละนะครับก็โอนตามบัญชีหน้าจอได้ครับ ฝากข้อความนะครับ ถึงคนที่เคยตรวจชะตาดูดวงกับผมทุกคนแล้วเนี่ยนะจะเห็นว่าไลน์ของผมนะมันหายไปนะครับ ทีนี้มีคนมาช่วยกู้คืนแล้วนะครับสามารถแอด ไลน์ ไอ ดี เหมือนเดิมนะ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด กลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้ครับสวัสดีครับชาวลัคนาราศีธนู เดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับมามองยังไงก็มองว่ามีเรื่องดีเข้ามานะในเรือนชะตาอยู่ในหลายๆส่วนเลย อย่างบางคนมองว่า ดาวพระพฤหัสนะเป็นดาวเจ้าเรือนรักของชาวลัคนาราศีธนูไปตกอยู่ในเรือนของภพอรินะ การที่ไปตกอยู่ในเรือนของภพอริเนี่ยนะมันมันตกนานแล้วนะครับมันก็จะมีดาวอื่นๆเนี่ยแหละนะครับมาเป็นองค์ประกอบมาเป็นตัวช่วยอ่าให้กับลัคนาราศีธนูนะผ่านพ้นนะสิ่งที่ไม่ดีออกไปอย่างนี้นะครับ อย่างดาวในช่วงจังหวะของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมีทั้งดาวพระเกตอังคารพุธอาทิตย์นะนะครับ ที่โคจรนะกลับเข้ามาช่วยนะศุกร์ด้วยนะหลายๆดาวเลยนะกลับเข้ามาช่วยให้กับชาวลัคนาราศีธนูนะครับดีขึ้นในหลายๆเรื่อง เอาเรื่องดีข้อที่หนึ่งก่อนนะครับก็คือในเรื่องของหน้าที่การงาน การงานต่างๆนี่นะครับ แบบบางคนนะพอดาวเจ้าเรือนไปตกในตำแหน่งเสียนะในหลายๆช่องในหลายๆช่วงนะ มันก็จะแบบทำอะไรเหมือนติดขัดใช่ไหมไม่ประสบความสำเร็จ แต่ทีนี้พอเข้ามาสู่ในช่วงจังหวะของเดือนกุมภาพันธ์ดาวดีๆนะครับโคจรเข้ามาแล้วนะฮะใครที่รองานอยู่เอาสำหรับคนว่างงานนะใครที่รองานอยู่นะครับจะมีเกณฑ์นะได้เรียกคุยได้เรียกไปเซ็นสัญญานะครับได้เรียกไปเซ็นเอกสารนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยนะกุมภามีนายาวๆเลยนะครับถือว่าจะมีเรื่องดีในเรื่องของงานนะครับงานเนี่ยเวลาจะได้นะในในเดือนเดือนนี้เขาเรียกว่าอย่าไปเครียด ทำตัวให้สบายๆอย่าไปเครียดนะ ถ้ามันจะได้มันได้เลยนี่มันจะได้แบบสิ่งที่หวังอ่ะสิ่งที่หวังอาจจะไม่ได้นะแต่สิ่งที่ไม่ได้คาดหวังสิ่งที่แบบไม่คิดว่าจะได้อย่างเงี้ยนะครับมันจะได้กลับมานะในเรื่องของหน้าที่การงานสำหรับ ชาวลัคนาราศีธนูนะรวมถึงว่า คนที่ทำงานเป็นโปรเจกต์อะนะมีหลายๆโปรเจกต์เข้ามาในชะตาชีวิตนะต้องวิ่งนำเสนอโปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้นะครับ ถึงจะได้งานมาแบบนี้นะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับข้อดีแบบ พนักงานประจำเลยคือว่า ไปเสนอโปรเจกต์แล้วเดี๋ยวก็ได้นะไปคุยไปเจรจาตรงนั้นตรงนี้นะเดี๋ยวก็ได้นี่เห็นไหมจะมีโปรเจกต์ดีๆเข้ามามีงานให้ได้ทำเพราะฉะนั้นการงานในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะก้าวหน้านะรุ่งเรืองนะครับสำหรับคนที่ว่างงานนะหรือว่ารอโปรเจกต์สำคัญสำคัญต่างๆนะครับมีข้อดีทยอยเข้ามาเต็มเดือนเลยนะเรียกว่าถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากนะในเรื่องของหน้าที่การงาน ทีนี้นะครับมันจะเป็นข้อแบบ ไม่ดีสำหรับใครบ้างนะดาวแบบนี้ไม่ดีสำหรับคนที่มีงานแบบมั่นคงดีอยู่แล้วอะอ่ามันจะมีอะไรมันจะมีงานเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมแต่ถ้าถามว่าถ้าเรามองในแง่บวกอ่ะมองไปในแง่ดีไป ยังไงชะตาชีวิตมันมีปัญหาอยู่แล้วใช่ไหมมี ดาวพฤหัสไปตกอรินะ เวลามันมีงานดีๆเข้ามานะงานเยอะๆเข้ามาเนี่ยเหมือนเป็นการนะเป็นเคล็ดนะให้คิดซะว่าเป็นเคล็ดในการแก้ดวงชะตาชีวิตว่างานเยอะขึ้นนะงานมีมากขึ้นอยู่ดีเดินไปที่โต๊ะทำงานโอ้งานกองเต็มมาเห็นไหมมากันพรุบพรับไปหมดแบบนี้นะครับก็จะได้เปลี่ยนนะทัศนคติว่าเออเป็นการแก้เคล็ดแก้ดวงนะเอางานมาเยอะๆฉันจะได้ทำให้แบบอ่าเหนื่อยไปกับงานจะได้ไม่ไปติดเคราะห์ตรงส่วนอื่นนะกลับเข้ามาให้กับชะตาชีวิตนี่เห็นไหมมันก็จะมีมุมมองในแง่ดีๆเกิดขึ้นมานี่นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของหน้าที่การงานนั้น ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับมีความคล่องตัวมีปัญหาเยอะแต่สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้จนก่อเกิดความสำเร็จนะครับดีๆกลับเข้ามาถึงตัวนะถึงเรือนชะตาชีวิตถือว่าเป็นข้อดีเหล่านี้เองนะครับที่ในเรื่องของสุขภาพล่ะ สุขภาพเนี่ย เป็นไปยังไงบ้างนะครับในเมื่อดาวเจ้าเรือนไปตกในตำแหน่งเสียนะในช่วงจังหวะดีเลยนะที่จะแบบไปตรวจร่างกายนะไปตรวจสุขภาพประจำปีนะจะได้เป็นการแก้เคราะห์แก้เคล็ดนะครับให้กับดวงชะตาด้วยนะเพราะว่าเวลาเราทำงานเนะบางคนไม่นึกถึงสุขภาพนะแต่พออายุเยอะๆแล้วเนี่ยนะเราจะเริ่มมองย้อนไปแล้วว่าโอ้โหที่ผ่านมานี่เราแบบ ไม่ไม่ถนอมเลยนะ อ่าเดี๋ยวภูมิตกได้นะฮะชาวลัคนาราศีธนูนะครับเพราะนั้นเป็นเดือนดีนะสำหรับการอ่าไปดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับเดือนดาวในลักษณะแบบนี้นะครับอ่าอย่าลืมทำบุญนะตักบาตรด้วยสังฆทานยานะยารักษาโรคแบบนี้นะครับอาหารดีๆนะถวายพระภิกษุสงฆ์นะเพื่อเกิดเป็นบุญมาหนุนนำนะครับให้กับดวงชะตาชีวิตของชาวธนูนะตลอดทั้ง เดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยนะครับในช่วงจังหวะที่ต้องระมัดระวังเคราะห์เนี่ยนะเหมือนที่กล่าวไปเนี่ยมีช่วงไหนบ้างนะก็ก็ประมาณกลางกลางเดือนไปก่อนนะกลางกลางเดือนไปยาวๆนะระมัดระวังในเรื่องของการมีปากเสียงนะครับ การพูดผิดหูนะบ้างนะในช่วงสำหรับของครึ่งเดือนหลังนะเท่านั้นเองนะครับมันก็จะไม่มีอะไรหรอกนะถ้าทำใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านได้นะครับเพราะจังหวะของเดือนกุมภาพันธ์นะบางคน ไปช่วยคนอื่นนะก็เรียกมีทุกข์เพราะไปช่วยคนอื่นนะอย่างนี้ก็มีนะ อ่าเห็นบางทีคนอื่นเขามีปัญหาเราเข้าไปเคลียร์เนี่ยปัญหามันเกิดกับเราอีกนี่อารมณ์ประมาณนี้ไปช่วยคนอื่นเขานะอ่าแต่มันก็เป็นจังหวะดวงนะฮะที่มันจะนำไปนะนะที่จะพาไปนะครับ นี่ดาวในลักษณะแบบนี้นะใครอยากจะอ่าเหมือน แบบ อ่าเป็นนายหน้าก็ได้นะครับจะไปรีไฟแนนซ์บ้านรีไฟแนนซ์รถนะครับคือเข้าธนาคารนะติดต่อกับธนาคารอ่ากู้ร่วมเพื่อซื้อบ้านซื้อรถอย่างเงี้ยนะครับอ่าซื้อรถใหม่อย่างเงี้ยทำได้นะทำได้ดีด้วยนะรวมถึงว่าอ่าเป็นช่วงจังหวะนะวาเลนไทน์เข้ามาอยากแต่งบ้านใหม่ก็จะแต่งแล้วจะมีความสุขภายในครอบครัวนะทาสีบ้านใหม่เนี่ยจะมีรายจ่ายเหล่านี้ออกมานะครับทำทำซ่อมรถอย่างเงี้ยนะครับกลับร้ายกลายเป็นดีมันจะเสียก่อนนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีแต่เรื่องดีๆย้อนกลับเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีธนูนะครับหลายๆคนหลายๆท่านนะแต่ระมัดระวังนิดนึงแหละในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพของใครของคนในครอบครัวนะบางทีดาวมันส่งนะนะดาวมันส่งนะผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านเจ็บป่วยอยู่เจ็บป่วยเรื้อรังอยู่แบบนี้นะครับเราก็ต้องเขาต้องการการดูแลมากยิ่งขึ้นอ่าเป็นกำลังใจให้กันและกันนะอ่าแล้วเดี๋ยวก็จะได้มีเรื่องดีๆนั้นย้อนกลับเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีธนูเวลาเราทำบุญทำกุศลก็นะ เหมือนอุทิศกุศลนะครับมาให้บุปการีของเราด้วยนะจะได้มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะสุขภาพดีๆเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวตลอดทั้งปีเลยนะครับ นี่นะครับมาดูเรื่องอื่นๆต่อนะครับเรื่องการเงินล่ะอ่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอพองานดีเนี่ยเงินมันก็ต้องคล่องนะงานดีมันก็ต้องคล่องแต่สมมติจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ว่าจะได้เงินก้อนใหญ่ไหมจะเป็นการทยอยจ่ายซะมากกว่านะมีเกณฑ์ดีที่จะได้รับโปรเจกต์ใหญ่ได้เงินเยอะนะแต่จะเป็นการทยอยจ่ายกลับเข้ามานะเพราะฉะนั้นการเงิน ในช่วงจังหวะของเดือนกุมภาพันธ์นะครับยังมองว่าคล่องมืออยู่นะมีเรื่องรายรับดีๆนะครับกลับเข้ามานะฮะถือว่าเป็นเรื่องดีเลยนะครับโชคลาภล่ะ อืมเป็นยังไงบ้างนะโชคลาภเนี่ยจะได้มาจากการแบบกตัญญูอะนะผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านอวยพรเมื่อไหร่ก็มีโชคเมื่อนั้นน่ะ นะครับเพราะนั้นก็อย่าลืมดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนะจะได้มีโชคดีนะครับภายในครอบครัวนั้นย้อนกลับเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีธนูด้วย ความรักนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ความรักเหมือนแบบว่าถ้าอยู่กันมานานๆอ่าก็จะเริ่มมา อ่าอย่างที่บอกนะว่าทำบ้านใช่ไหมทำสีบ้าน จะเป็นการแบบปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยนะบางส่วนนะเพื่อเป็นพื้นที่ทำงานก็ได้นะฮะเป็นพื้นที่ที่จะเตรียมทำธุรกิจต่างๆนะครับเพิ่มขึ้นมาก็ได้นะเขาเรียกว่ามามาคุยมาช่วยกันคิดนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนนะหลายๆอย่างภายในบ้านอ่าให้กลับมาสามารถทำธุรกิจดำเนินธุรกิจต่างๆนะครับอันเนี้ยดีได้นะเป็นเรื่องที่ดีนะครับความรักความสัมพันธ์นะในเดือนเดือนนี้เขาเรียกว่าเหมือนแบบไปเที่ยวอ่าสมมุติไปเที่ยวกันคบกันใหม่ๆก็ได้อยู่กันมานานๆก็ได้นะพากันไปเที่ยวนะที่ไหนก็ได้นะครับจะก่อเกิดความสุขนะครับกลับเข้ามานะเน้นแบบทะเลหน่อยก็ได้นะต่างประเทศก็ได้ถ้าถ้ามีทรัพย์นะอ่าแต่ช่วงปีหกแปดเนี่ยอ่าภาวะเศรษฐกิจอาจจะแบบ เหมือนต้องถนอมเงินหน่อยนะแต่ถ้าใครมีโอกาสดีมีทรัพย์นะ ไปแล้วไม่เดือดร้อนนะครับก็สามารถไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆจะเกิดความสุขนะจะเกิดความสุขมากความรักความสัมพันธ์นั้นถ้าเคยไม่ดีจะกลับมาดีได้นะจะกลับมาดีได้เลยนะครับถือว่าเป็นเรื่องดีๆย้อนกลับเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีธนูครับขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ช่วยปกปักรักษาให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความร่มเย็นสงบสุขร่ำรวยตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ